สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรามาอยู่เกม Yu-Gi-Oh! Duel Links นะครับ วันนี้เราจะมาทำภารกิจรับตัวละครใหม่เปกาซัสมันก็ไม่ได้ใหม่หรอก คืออันนี้ผมยังปลดล็อกไม่ได้ไง ภารกิจมันบอกว่าอ่า Comeback Victory นะฮะ เนี่ยเปกาซัส มันต้องเล่นเลเวล สามสิบ นะครับ ซึ่งไอ้ Comeback Victory ของมันเนี่ย ก็คือกลับมาชนะให้ได้ Comeback Victory อย่างที่มันบอกนะ อ่ะ แล้วมาดูกัน เอาละครับ เริ่มต้น ยังไง Yu-Gi-Oh แม่งต้องเริ่มตลอดเลย อายามิยุกิ
ペガサス、この戦い
ผมจะเล่นเป็นกึ่งเลดอายนักรบนะ
俺が制してみせる。
遊戯棒。
ครับ
行くぜ、俺のターン。ターンエンドだ。
จบ turn แม่งก่อน ปล่อยให้แม่งตีเข้ามา ให้ life point
ドロー。
เหลือน้อยๆกว่ามัน กลับมาชนะอีกครั้งหนึ่ง
トゥーン仮面魔導士を召喚します。
เพราะว่ามันเขียนอธิบายว่า Comeback Victory คือกลับมาชนะ
カードをセットです。
ต้องให้ life point ต่ำกว่าตอนที่เริ่มเกม
ターン
แล้ว
行くぜ、
エンドです。
กลับมาชนะให้ได้
俺のターン。
ซึ่งเคยทำหลายครั้งแล้ว
カードを引くぜ。
แม่ง สี่พัน
ターンエンドだ。
เริ่มต้นสี่พัน ต้องกลับมา สาม สอง หนึ่ง จะเพิ่มมากกว่า สี่พัน
ドロー。
ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
私の世界にユウを招待しましょう。
เคยทำแม่งก็ไม่ได้ที ก็ต้องมาดูว่าตานี้จะได้ไหม
トゥー行きます。モンスター効果発
まだ俺のターンだ。
ターンエンドです。
สามพันหนึ่ง
カードを引くぜ。ターンエンドだ。
จบแม่งเลย เอา
ドロー。
ตีมาไอสัตว์
これは面白くなりそうなカードです。魔法カード、トゥーンの目次を。これは面白くなりそうなカードです。魔法カード、トゥーンの目次をは、いきます。
ที่ผมต้องกดบ่อยๆเพราะว่าข้ามสคริปต์การพูดของมันจะได้ไม่เสียเวลาเลยนะครับ
バトルいきますよ。
เอา
モンスター、いきますよ。
ปึ๊กอื้อสองที่ตรงนี้
モンスターで、
俺は
ขึ้นด้วยพันสี่
モンスター効果発動。
負けるわけにはいかない。俺は決して負けるわけ。俺は
ターン終了。
このカードを信じるぜ。ドロー。
ลงดีไหม ลงดีไหม ตัวอะไรดี
モンスターをセット。
ออกไปก่อนละกัน กันแม่งตีเข้า life point แล้วเราเจ็บหนักเกินไปจนตาย
ターンエンド。
私にはユウのド、ドローでトゥーン仮面魔導士を召カードバトルです。いきますよ。モンスターでダイレクトアタック
ได้นะฮะ เพราะเอฟเฟกต์ตัวตลกนี่มันตีเข้า
です。
life point โดยตรงครับ
俺は
モンスター効果
เดี๋ยวห้าร้อย
未来を信じる。
発動。さあ、
อ่ะตีมา
モンスターでこ
อืม
俺は負けない。
ターン終了。
俺の俺はこのカードを信じるぜ。手札から魔法発動。
ฟิวชั่นเรียกลงมาปึ๊บ จัดมา เลดอาย ไป เอ อาร์ ไป ลงสารไป
ここだ。
เรียกมา เลดอาย สแลชดากอน
モンスターを融合召喚。
ฟิวชั่น ไปครับ หมอบมันให้บอบนะฮะ
モンスターを伏せる。
ลงธรรมดาไม่ได้
バトル。
ตีแม่งเลย ตัวนี้แล้วกัน
さあ行くぜ。モンスターで攻撃だ。
เออ แท็กปึ๊บ
モンスター効果発動。
เอฟเฟกต์ทำงาน เอานักรบมาสวมใส่ นะครับ ไปเพิ่มพลังสองร้อยต่อหนึ่งการ์ดที่นักสวมใส่
最後までやり遂げるマインド
ไปเหลือเก้าร้อยจบ turn
ターンエンド。
まだまだこれからで。
ต่อไปผมน่าจะแพ้เพราะว่าผมตีได้แค่ตัวเดียวไง
ドロー。
ตัวหลบมันตีเข้าเรียบร้อยได้ตรง
さあ。
เนี่ยเรียบร้อยครับ พลาดเอง อ่า ตอนนี้พลาดเอง โอเค ไม่เป็นไรครับ เล่นได้เรื่อยกุญแจเยอะครับรวย ฟาร์มมาเยอะครับ ไป นะฮะ บอกว่า Comeback Victory ยังไม่ผ่านเลยนะ เล่นใหม่ครับ เริ่มใหม่ เด็กเดิมนะฮะ จัดไป เห็นไหมยามิต้องเริ่มก่อนเสมอ ตอนนี้จะไม่พลาดอ้าว
ペガサス、
ได้
この戦い、
ตัวประกอบฟิวชั่นธาตุมืด
俺、俺のターンだ。
นะ หมอบครับหมอบต้องอันนี้ต้องหมอบ
カードをセット。
เผื่อเราฟิวชั่นเล่นเลดไอมา
ターンエンドだ。
combo อีกทีหนึ่งนะฮะ
ドロー。私の世界に融合。
ต้องขอโทษด้วยที่ไม่ลงคลิปนาน
うん、仮面魔導
เพราะช่วงนี้สอบแล้วผมก็เพิ่งจะมาทำ YouTube เอง
ターンエンドで
俺のターン、カードを引くぜ。
นะฮะทำเล่นๆ สอบเพิ่งเสร็จไป สอบแม่งเดือนนึงเลยเนี่ย เออ สอบสอบมหาลัยไง ก็เลยแบบ
ターンエンドだ。
นานหน่อย
行きましょう。ドロー。バトル。
ช่วงนี้ก็โควิด
さあ。
พี เอ็ม สองจุดห้า ดูแลสุขภาพด้วยนะครับแล้วก็
モンスター効果発動。
まだここ、
อากาศหนาว
ターン
俺の
ห่มผ้าด้วย
エンドです。
ターンだ。カードを引くぜ。
นะครับ ระวังเป็นหวัดเอาโควิดยิ่งแรงอยู่ นะจบ turn
ターンエンドだ。
行きましょう。わ、ドロー、行きまー
Yu-Gi-Oh เป็นเกมที่ผมเล่นมาตั้งแต่เด็กเลยนะ ตั้งแต่สมัยแบบ
すよ。
ประถมเลยเนี่ย เล่นในโรงเรียนจนอาจารย์แม่งจับ
モンスターでダイレクトアタック。モンスター効果発動。
ถามว่ายึดไหมไม่ยึดนะครับ
行きますよ。
แต่เขาคิดว่าเป็นการพนัน บอกอาจารย์เล่นกับผมไหมเนี่ย
モンスターでダイレク
แค่นั้นแหละจบด้วยความเป็นเด็ก
俺は決して負けるわけ。俺は
ターン終了。
このカードを信じるぜ。ドロー、行くぞ。
นะลงธรรมดาเพื่อ
モンスターを攻撃表示で召喚。
เอาเลดไอมาสวมใส่ เผื่อจะได้การ์ด combo ดึงเลดไอจากสุสานมานะครับ
モンスター効果発動。
เผื่อ อ่าเลดไอลงสุสานไป เพราะการนี้แบบประมาณว่าเมื่อการนี้ลงสุสานเอา monster ที่สวมใส่อะลงสนามแบบพิเศษแทน
さあ行くぜ。
ตีแม่งก่อนเลยอลิเกเตอร์เนี่ย
モンスターで攻撃だ。
ไปเก้าร้อยนั่นเนาะ
まだです。
ผมไม่แน่ใจนะแล้วพอยพันสี่แล้วเนี่ย
行きましょう。わ、ドロー。
มันทำให้อีกฝ่ายเสียหายได้หรือเปล่าอันนี้ผมด้วยความไม่รู้จริงๆเลยนะ
モンスター効果発動。行きますよ。
เอาแล้วมันตีเขาเลยพอยโดยตรง
モンスター効果発動。
อ่ะ ตั้งเป้าละห้าร้อยต่ำกว่าหนึ่งพัน
いきます。
พันเจ็ดตีแตกคู่ไป
ターで攻撃です。
มาเอฟเฟกต์เป็นไง
ターンエンド
俺は負けない。
อย่างที่คาด
です。
俺の俺は
แต่ยังไม่เปิดนะครับ รอก่อนอ้าว
このカードを信じるぜ。
ได้ฟิวชั่นอ้าว ไอ้เหี้ยใช้ไม่ได้
ドロー。
อืม เอาไงดีวะ ใช้ฟิวชั่นไม่ได้ อืม เลดไอไวเวิร์น
頼むぞ。
โอเค
モンスターを攻撃表示で召喚。
เรียกมา
バトルだ。頼むぞ。
ตี
モンスターで攻撃。
ยังไม่เปิดพูอืม เข้าไป เก้าร้อยนั่นเนาะ
まだまだこれからです。
แตก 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 เปิดเปิดอืม
リバースカードだ。
เรียกเลดไอ
トラップ発動。
เป็นไง ต้องคอมโบกันแล้ว โจมตีสิ
頼むぞ。
อย่าพลาด อย่าพลาดตอนนี้อย่าพลาด
モンスターを特殊召喚。
เลดไอ เขาเลือกน้อย
頼むぞ。
ส่งเลดไอไป
モン
ตุ่ม
仲間の心が。
いいデュエ
เอาละครับ เราจะมาดูว่าภารกิจเสร็จหรือเปล่า โอเค ได้ไปแล้วหนึ่ง victory โอเค เราจะไปเริ่มอีกรอบหนึ่ง เพื่อให้ได้เปกาซัส จริงๆผมกะเอาเปกาซัสเพื่ออย่างเดียวเลย ไอ้การพิธีกรรมอะ Sacrifice ไหม ถ้าจำไม่ผิดชื่อมันอะ ดูดิ เป็นไง บอกแล้ว ทำไมตัวกูต้องเริ่มก่อนตลอด
ベガ
遊戯王。
俺のターンだ。
อืม เอาไงดีวะ จบเทิร์นตามระเบียบ
ターンエンドだ。
私のターン。ドロー。これは面白くなりそうなカードです。魔法カード
คือเจอมาหลายตามาเลยแม่งใช้การ์ด
トゥーンの目次を発動させ
เอาตูนขึ้นมือ
ます。
การ์ดติดชื่อตูนขึ้นมือเนี่ย อ่ะ มันเอาการ์ดใบเดิมขึ้นมา เห็นไหม แล้วมันก็ใช้การ์ดใบเดิมต่อ
これは面白くなりそうなカードです。魔法カード
มันเป็นหลายรอบมากทำไมมึงคอมโบโง่ๆจังวะ
トゥーンの目次を発動させます。
เฮีย เอ ไอ เนี่ย <coughs> แทนที่มึงจะเอาตูนโรขึ้นมาทีเดียว
私の世界に ユー を招待しましょう。トゥーンワールド。
นะ
いきます。モンスターを攻撃表示で召喚します。カードを伏せます。バトルです。さあ、
แต่ตามระเบียบ ตีเข้ามา ตีเข้ามา
モンスターでダイレクトアタック。
แปดร้อยตามระเบียบ
ターンエンドです。
行くぜ。俺のターン。
เทิร์นของฉันกระดอ
カードを引くぜ。ターンエンドだ。
จบเทิร์นตามระเบียบ
行きましょう。私のターン。ドロー。トゥーン仮面魔導士を召喚します。バトルです。行きます。
มาตีมา ตีมา
モンスターでダイレクトアタック。
มาเลยมาเลย
まだまだ。
อะฮะอะฮะ
ターン
俺の
ฝาก
エンドです。
ターンだ。
ลูกเมียข้าด้วย ยังไม่เจ็บเท่าไหร่สองพันสี่มันเหรอ
カードを引くぜ。
อุ้ยฟิวชั่น หมอบไปก่อนจอยเกม
カードを伏せるぜ。ターンエンドだ。
เอาไว้ฉุกเฉิน ไว้เปลี่ยนแนวการ์ดอย่างเดียวเลย
行きましょう。私のターン。
จุดประสงค์เอามาเพื่อเปลี่ยนแนวการ์ด เอฟเฟกต์ที่สอง
ドロー。
สังเวย monster ตัวเอง
バトルです。
เพื่อควบคุม monster อีกฝ่ายจนจบ turn
さあ、モンスターでダイレクトアタックです。
แต่ควบคุมได้ตัวเดียวไง คือ เอฟเฟกต์สองไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่ เว้นแต่กรณีแบบว่า มันเหลือ monster ตัวเดียว แล้วเรา
まだ逆転の手は残されている。
ตีให้มันหมดเลยเพราะอย่างเงี้ยเออค่อยว่ากัน
モンスター効果発動。さあ、モンスターでダイレクトアタック。
อลิเกเตอร์ ไม่เปิดดีกว่า ตีมา เปิดเจ็ดร้อยตามระเบียบ
俺は未来を信じる。
ยังไม่เปิด ไว้ก่อน ไว้ก่อน
ターン終了。
俺は負けない。
มา เทิร์นของฉัน
俺のターン。
กระดอชึบ
俺はこのカードを信じるぜ。
อืม ไกอา
ドロー。
ฟิวชั่น
手札から
ฟิวชั่น
魔法発動。
เลดไอสแลชดากอนตามระเบียบ เอาเลดไอ กับ ไกอาดีกว่าไหมไกอา
ここだ。モンスターを融合召喚。
สวิง โจมตีตามระเบียบครับ ลงการ์ดก่อนดีไหมเนี่ย พาลาดิน มันให้เซตอะแต่คอมโบเอฟเฟกต์ฟิวชั่นไม่ได้ว่ะ
バトル。
ตีแม่งอะตีตัวไหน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 ตัวไหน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 อลิเกเตอร์
頼むぞ。モンスターに攻撃だ。モンスター効果発動。
ใช้เอฟเฟกต์ตามระเบียบ จะได้เข้าเยอะยังปิดไปก่อนออกไป สองสอง
最後までやり遂げるマインドです。
เหลือแปดร้อย อืมเปิดดีกว่า
リバースカードだ。
มา
速攻魔法発動。
มา ไปที่สองนะ เอาไว้เพื่อตี life point ฝ่ายโดยตรงนะ สั่งเวเลสไอสแลด
行くぜ。
เอาชิ้นมาตี
モンスターでダイレクトアタック。
เก้าร้อยยังไงก็จบ นั่นเนาะ เราจะมาดูกันว่าจะได้เปกาซัสหรือเปล่า
伝わったぜ。
สกอร์อยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย อ่า อุ้ย ขึ้นเลขสองแล้ว นั่นไง เรียบร้อยได้เปกาซัสนะครับ ปลดไป ปึ๊บ จะมาดูของกันนะฮะ ออกไป โอ้ยเนี่ย ได้แล้ว ได้แล้วเนี่ย ตัวเนี้ยที่ผมหมายถึง ต้องการมานานมาก
さあ、俺とゲームをしようぜ。
เดี๋ยวเลือกดูเปกาซัส
最高のデュエルを楽しみましょう。
ลมแรงมาก หน้าต่างพัดเลยนะครับ นี่ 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 เนี่ย ตัวละครใหม่มักจะได้ อ่า การ์ดกากๆแถมมาด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปละ สวัสดี